ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันนะครับ วันนี้เราอยู่กันในศึกมวยไทยพลังใหม่ในวันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู กฎหมายเลข ยี่สิบสี่ ณ เวทีมวยราชดำเนิน เริ่มชกตั้งแต่เวลา หกโมงจนถึง สองทุ่มในช่วงแรกนะครับ วันนี้ก็จัดช่วงแรกมาทั้งหมดนะครับ ตะลุมพุกจะเจอกับไซบอก แล้วก็ยอดอุดรจะเจอกับเดชอนันต์สองคม เจอกับชาติพยัคฆ์แล้วก็ฉลามขาวเจอกับโนริสันนะครับ ก็เป็นสี่คู่ที่เราวิเคราะห์ให้กันในวันนี้นะครับศึกนี้ระวังให้ดีนะครับ เหมือนวันจันทร์นะโอ้โหมวยรองมาทั้งนั้นเลย แต่เมื่อวานเนี่ยเราเข้าหมดทั้งสี่ตัวเต็มๆนะครับ ใครตามก็แตกกันไปนะครับ เข้าต่อสามรองหนึ่งนะครับ ไปดูคู่แรกนะครับ ตะลุมพุก สอศศิวัฒน์ชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ กับไซบอกสอคงกระพันนะครับตะลุมพุกเนี่ยชกล่าสุดหนึ่งเดือนสองวันอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนครราชธรรม นครศรีธรรมราชนะครับชกมาแล้วสี่สิบไฟต์เป็นมวยฝีมือซ้อมที่สอศศิวัฒน์จังหวัด กรุงเทพมหานครน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมคุมมาสี่กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้าก่อนชั่งหนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้าเหลือหนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้านะครับเป็นมวยฝีมือ ส่วนทางด้านไซบอกชกล่าสุดหนึ่งเดือนยี่สิบเจ็ดวันอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดเชียงรายชกมาแล้วสามสิบสามไฟต์เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่โรงเรียนธรรมศาสตร์รังสิต น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมคุมมาสี่กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้าก่อนชั่งหนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้าลดไป ศูนย์จุดสี่เหลือหนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้านะครับเป็นมวยซ้ายบู๊นะครับเข่าในแทงแรงซ้ายหน้าดีนะครับก็ตะลุมพุกเนี่ยซ้อมมาสองอาทิตย์นะครับยังไม่เคยเจอกันไซบอกสอคงกระพันก็ซ้อมมา สองถึงสาม อาทิตย์ ยังไม่เคยเจอกันเช่นกันนะครับราคาปล่อยให้ทางด้านตะลุมพุก สอศศิวัฒน์เป็นฝ่ายต่อในวันนี้นะครับก็มีราคามือในมือกันด้วยนะครับเป็นบางช่วงนะฮะ การพัฒนาฝีมือการชกตะลุมพุกชกพัฒนาฝีมือการชกไปได้มากกว่าวันนี้ ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ยโอกาสชนะผมว่าให้เท่ากันความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันความพร้อมได้ตะลุมพุกความสดได้ตะลุมพุกแล้วก็ช่วงการชกเนี่ยเป็นทางด้านไซบอกจะมีความสูงกว่าประสบการณ์ตะลุมพุกดีกว่าการได้เปรียบน้ำหนักก็ไซบอกนะครับแหล่งพละกำลังอยู่ที่ทางด้านตะลุมพุกนะครับดูรูปร่างนะครับ ไซบอกวันนี้ได้เปรียบรูปร่างนะครับแต่ประสบการณ์ยังเป็นรองกว่านะครับตะลุมพุกไฟล่าสุดชนะนอกยกสามกับรองลัก แล้วก็ชนะนอกยกสามกับนกแก้วชนะคะแนนเพชรรัตภูมินะครับชนะคะแนนภูมิพยัคฆ์นะครับแพ้นอกยกสามให้กับกักทองนะครับส่วนทางด้านไซบอกไฟล่าสุดชนะคะแนนแก่นคูนชนะนอกยกสองกับเด่นพึ่งหลวงแพ้คะแนนให้กับสลัมบองสองไฟติดแล้วก็แพ้คะแนนสิงห์เพชรนะครับคู่นี้เนี่ย ความเป็นมวยฝีมือเนี่ยมันอยู่ที่ทางด้านตะลุมพุกมากกว่านะครับแต่ เสียเปรียบแค่รูปร่างเท่านั้นเอง นะครับคู่นี้ผมว่ารูปร่างถ้าใจใหญ่พอเนี่ยรูปร่างไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับขอจะไปทางด้านตะลุมพุกนะครับ แต่ระวังไว้ให้ดีนะครับ <laughs> ศึกนี้เนี่ย น่ากลัวนะครับเหมือนว่าจะเอาคืนยังไงก็ไม่รู้นะครับ คู่ที่สองยอดอุดร บี เอส มวยไทยชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์กับเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับยอดอุดรเนี่ยก็ชกล่าสุดสองเดือนเจ็ดวันอายุยี่สิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร เป็นคนอำเภอ อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยครบเครื่องซ้อมที่ บี เอส มวยไทยยิมจัง อ่ากทมนะครับน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัมโคมาสามกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ ถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบสี่ก่อนชั่ง หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหนึ่ง ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง เหลือหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับก็เป็นฝ่ายต่อน้ำหนักให้กับเดชอนันต์ไปถึงสองปอนด์เลยทีเดียวเป็นมวยเตี้ยสั้นฝีมือจัดจ้านแข้งซ้ายแรงขวางหน้าแทงดีศอกคมหลักเหลี่ยมดีนะครับกลับมาชกครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่าจัดจ้านนะครับเดชอนันต์ก็ชกล่าสุดหนึ่งเดือนยี่สิบวัน อายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ เป็นคนอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยเข่ามวยฝีมือซ้อมที่สอสมัยบางกะปิน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัมคุมมาสามกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบหกก่อนชั่งหนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้าลดไป ก็ไม่ลดนะครับก็เหลือหนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้านะครับก็ห่างจาก ยอดอุดร บี เอส มวยไทยเนี่ยถึงสองปอนด์เลยทีเดียวเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้ง ดักแข้งนะครับฟันศอกแรง เหลี่ยมเชิงดีนะครับก็เป็นน้องชายของก้องชัยวัฒน์ปอชัยวัฒน์นะครับก่อนจะมาเป็นเดชอนันต์เนี่ยก็ เป็นยอดคมพยัคฆ์เหลี่ยมธนวัฒน์คมพยัคฆ์เกียรติชัยวัฒน์นะครับก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันนะครับยอดอุดรซ้อมมาหนึ่งเดือนเดชอนันต์ก็ซ้อมมาหนึ่งเดือนเช่นกันนะครับคู่นี้เปิดมาราคาเสมอเลยนะครับแต่รูปร่างเนี่ยมันไปทางด้าน เดชอนันต์มากกว่านะครับ ยอดอุดรไฟล่าสุดแพ้น็อกยกสามให้กับโชคจันดีแล้วก็ชนะคะแนนโชคจันดี นะฮะ เป็นการแพ้คะแนนอานนท์นะครับแพ้คะแนนให้กับเพชรสุพรรณชนะแพ้นอกยกหนึ่งให้กับตีใหญ่วันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับส่วนทางด้านเดชอนันต์ก็ แพ้นอกยกสี่กับเพชรเดินดงแพ้คะแนนให้กับเพชรป่าศัก แพ้นอกยกสามให้กับโตโยต้าอีเกิลมวยไทยนะครับชนะคะแนนเพชรป่าศักนะครับในช่วงที่สองแล้วก็แพ้คะแนนกับเพชรป่าศักนะครับสลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับ ส่วนใหญ่ในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ กับศึกมวยไทยพลังใหม่เนี่ย ก็เดชอนันต์เนี่ยยังไม่เคยชกนะครับแต่นานแล้วนะครับยังไม่เคยชกในศึกมวยไทยพลังใหม่ส่วนใหญ่ในศึกมวยไทยพันธมิตรมากกว่าที่เขาจะชกนะครับ ส่วนทางด้านอ่า ลูกลักเลยเนี่ยก็ต้องเป็นยอดอุดร บี เอส มวยไทยนะครับวันนี้เสียเปรียบรูปร่างจริงๆนะครับแต่เป็นมวยรุ่นพี่มวยเก๋าเจอความสดแล้วก็ความสดเนี่ยได้รูปร่างความใหญ่ด้วยนะครับวันนี้เดชอนันต์น่าจะมาเกิดมากกว่านะครับขอจับไปทางด้านเดชอนันต์นะครับ ส่วนคู่ที่สามสองคมสอสมหมายโชคในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์กับชาติพยัคฆ์ชห้าพยัคฆ์นะครับ สองคมสอสมหมายโชคล่าสุดหนึ่งเดือนสิบแปดวันอายุสิบ สามสิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยขวามวยบู๊ซ้อมที่สอสมหมายบางกะปิ น้ำหนักปล่อยๆหกสิบสี่กิโลกรัมคุมมาสองกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าโอ้โห ก่อนชั่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้าเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า เป็นมวยขวาเขาในเหนียวสาดแข้งหมัดหนักศอกแรงมีวินาทีทองเก๋าเกมชาติพยัคฆ์ก็ชกล่าสุดหนึ่งเดือนห้าวันอายุยี่สิบสามปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรเป็นคนอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยขวามวยฝีมือซ้อมที่ชห้าพยัคฆ์น้ำหนักปล่อยๆหกสิบห้ากิโลกรัมคุมมาหนึ่งกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าก่อนชั่ง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดแปดลดไป ศูนย์จุดแปดเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องจังหวะดักสัตว์แข้งหมัดคม นะครับ หลักเหลี่ยมดีรวดเร็วนะครับเป็นน้องของเพชรงามนะครับก็ฉายาเก่าเขาเนี่ยฟ้างามยอดมวย พลรัตน์นะครับส่วนทางด้านสองคมเนี่ยก็บรรลือเดชนะครับเป็นมวยค่ายสอสมหมายนะครับเคยแพ้มาสองครั้งนะครับสำหรับ สองคมชนะมาหนึ่ง นะฮะชาติพยัคฆ์ก็ วันนี้รู้ตัวแค่สองวันนะครับซ้อมมาเรื่อยๆนะครับสองคมก็ซ้อมมาหนึ่งเดือนนะฮะราคาเปิดมือในมือกัน นะครับ เป็นฝ่ายชาติพยัคฆ์จะชนะมากกว่านะฮะถ้าไฟนี้ ชนะเนี่ยก็เป็นไฟที่สามของเขาเจอกันสี่ไฟนะฮะ ดูรูปร่างนะครับชาติพยัคฆ์เนี่ยผมว่ามาแข็งกว่านะครับในไฟนี้แต่ว่าสองคมเนี่ยพัฒนาฝีมือมาเยอะพอสมควร นะครับไฟล่าสุดชนะนอกยกสามกับสองฝั่งโขงแพ้คะแนนให้กับชาติมังกรชห้าพยัคฆ์นะครับแล้วก็ชนะคะแนนมานะชัยชนะนอกยกสามกับโพเพชรชนะนอกยกสี่กับปานเพชรครับ ก็เจอมากันสามไฟแล้วเนี่ยชาติพยัคฆ์อ่าสองคมเนี่ยต้อง รู้แล้วว่าแก้เกมยังไงนะครับชาติพยัคฆ์ก็ ไฟล่าสุดแพ้นอกยกสองให้กับขุนพลน้อยสอสมหมาย นะแล้วก็เป็นการชนะคะแนนสองคมสอสมหมายครับ ชนะคะแนนธนพลชนะคะแนนปานเพชรแพ้คะแนนสองคมสอคมสอสมอ่าสอสมหมายชนะคะแนนเพชรมหาโชคแพ้นอกยกสี่ให้กับเพชรน้ำงาม นะคู่นี้พี่กับน้องเจอกันอีกครั้ง เป็นไฟที่สี่แต่ผมยังมองว่า ชาติพยัคฆ์ วันนี้ต่อไฟที่สี่ได้แน่นอนนะครับเจอกันมาสามไฟไฟที่สี่น่าจะเป็นฝ่าย ชาติพยัคฆ์อาชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ จะชนะมากกว่าคู่นี้จะไปชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ครับ วันนี้รู้สึกว่าจะน้ำเงินยกมุมเลยนะฮะแต่ไม่แน่นะครับดูคู่สุดท้ายก่อนฉลามขาวพีเคสัญชัยมวยไทยยิมชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์กับโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับ ฉลามขาวชกล่าสุดสามเดือนสิบสองวันอายุยี่สิบสามปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนครราชสีมา ชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยขวามวยฝีมือซ้อมที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมน้ำหนักปล่อยปล่อยหกสิบสองกิโลกรัมคุมมาห้ากิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกก่อนชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบหกเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะต่อยขวางหน้าฟันศอกอาวุธหลากหลาย โนริสันเนี่ยก็เป็นมวยบ้าบูดุดันนะครับไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับชกล่าสุดหนึ่งเดือนสิบสี่วันอายุยี่สิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรเป็นคนบราซิลชกมาแล้วเจ็ดสิบห้าไฟเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่ภูเก็ตไฟท์คลับจังหวัดภูเก็ต น้ำหนักปล่อยๆหกสิบสองกิโลกรัมคุมมาสามกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก่อนชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าลดไป ศูนย์จุดห้าเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นมวยพันดุเตะหนักต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรง นะครับ ก็ซ้อมมาหนึ่งเดือนด้วยกันทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันนะครับฉลามขาวพีเคสัญชัยเนี่ยจะได้รูป ได้เปรียบรูปร่างนะครับในวันนี้การพัฒนาฝีมือการชกเนี่ยอยู่ที่ทางด้าน พอๆกันนะครับไม่ห่างกันมากนะครับแรกๆก็โนริสันหลังๆมาก็ฉลามขาวแต่ไม่ตก ไปมากกว่านี้แน่นอนนะครับถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติของทั้งสองคนโอกาสชนะเนี่ย ของโนริสันอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฉลามขาวอยู่ที่ แปดสิบ แปด แปดสิบเจ็ด นะครับความพร้อมได้โนริสันนะครับความบ้าบุดุดันแน่นอนนะครับความสดช่วยการชกประสบการณ์อยู่ที่ทางด้านฉลามขาวแรงพละกำลังด้วยนะครับ การได้เปรียบน้ำหนักเท่ากันนะครับความทนทานแข็งแกร่งอยู่ที่ทางด้านโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับก็เห็นแล้วว่าไฟล่าสุดของเขาเนี่ยมาแบบบู๊ดุดันเลยทีเดียวสำหรับโนริสัน ไฟล่าสุดฉลามขาวแพ้คะแนนกับบุญโชตินะครับแล้วก็ก่อนแพ้ก็มาชนะก่อนนะครับในศึกเจ้ามวยไทย แล้วก็แพ้คะแนนสิงห์โดมทองชนะคะแนนเทพทักษิณ โอ้สลับฟันปลาแบบนี้เนี่ยน่าลุ้นนะครับแล้วก็ชนะคะแนนสิงห์โดมทองชนะคะแนนสนามชัยแพ้คะแนนปานเทพ นะครับส่วนด้านโนริสันไฟล่าสุดชนะนอกยกสามกับทวนทอง พี โอ เค พี วี ซี แล้วก็ แพ้คะแนนกับโล่ทองกวยในเมืองยิม เสมอกับสิงห์ธนวัฒน์ แพ้คะแนนสุรชัยนะครับแพ้คะแนนศักดิ์เล็กแล้วก็ชนะคะแนนเพชรทองเล็ก นะครับในศึกเจ้ามวยไทยนะครับคู่นี้ผมว่าฉลามขาวได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็รูปร่างได้เปรียบ ถึงไม่หนาไม่ไม่บึกแบบโนริสันแต่ว่าประสบการณ์เขาดีกว่านะครับเป็นมวย มวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับใช้สมองสมองมวยดีก็ว่าได้นะครับแต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่นะครับเพราะว่า ของค่ายนี้เนี่ยของรายการนี้น่ากลัวเหลือเกินช่วงนี้นะครับต้องจัดไปนะครับฝ่ายมุมแดง ครับไปดูบทสรุปนะฮะเป็นเพียงข้อมูลนะครับอย่าตื่นเต้นกันนะเป็นเพียงข้อมูลนะครับถ้าชี้ได้ก็ชี้ชี้ไม่ได้ก็ตามน้ำกันไปนะครับคู่แรกเนี่ยไปทางด้านไซบอกคู่ที่สองอ่าคู่แรกเดี๋ยวดูไหมนะครับคู่แรกไปทางด้านไซบอกคู่ที่สองไปเดชอนันต์นะครับรูปร่างได้เปรียบ คู่ที่สามก็ไปชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ชนะไฟที่สี่แน่นอนนะครับชนะไฟที่สามนะครับชกกันไฟที่สี่นะครับคู่สุดท้ายก็ขอไปทางด้านฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมคู่นี้ลองบังบังไว้หน่อยก็ดีนะครับอย่าอย่าไปลงเยอะนะครับถ้าใครบังได้เนี่ยก็ไม่มีเสียแน่นอนนะครับสำหรับรายการมวยสี่คู่ช่วงแรกในวันนี้นะครับได้ลุ้นกันนะครับถ้าวิเคราะห์ในช่วงที่สองด้วยเนี่ยเดี๋ยวหลายๆคนจะ อ่าต้องไปเติม เติมคอยในการดูอีกนะครับได้ลุ้นติดตามกันในช่วงแรกเลยดีกว่านะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสยามมวยมันด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ